ถ้าวันไหนไม่ไลฟ์เนี่ยเงินเขาหายไป 200,000 วันนี้ผมจะสอนวิธีการไลฟ์ขายของนะครับไลฟ์ขายของหรือทำคลิปขายของที่มันผลิตเงินได้จริงๆคุณจะต้องคิดแบบนี้ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยซึ่งผมสอนเขาไปเป็นโค้ชเป็น mentor ให้เขานะครับสอนเขา3 เดือนนะครับชื่อหมอทีม <laughs> หมอทีมตอนนี้แบบว่ารวยมากแล้วแต่ตอนมาเจอผมนี่ติดหนี้หลายล้านมากนะครับแล้วก็ผมก็สอนวิธีเขาที่จะไลฟ์ที่จะทำคลิปนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเขาไลฟ์แทบทุกวันบ่อยๆมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมาบอกเหตุผลแต่ก่อนนั้นผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีคำพูดอะไรที่เป็น inspire ผมมากแล้วผมสอนให้หมอทีมคำพูดก็คือว่า เฮ้ย วันนี้เรามาเขียนสระว่ายน้ำกันดีกว่าหมายความว่าอะไร คำพูดนี้มาจากปากจอห์นเลนนอนกับพอลแมคคาร์ทนีย์ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ The Beatles นะครับ The Beatles เป็นทีมแต่งเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วเขาก็รู้ว่า ถ้าวันไหนเขามาทำงาน แค่เขียนหนึ่งเพลงเนี่ยมานั่งโอเคมานั่งแต่งเพลงกันดีกว่าแต่งเพลงมันได้สระว่ายน้ำหนึ่งอันวันนี้เขียนหนึ่งเพลงพรุ่งนี้แต่งอีกหนึ่งเพลงแล้วบอกโอเควันนี้ก็เขียนบ้านหนึ่งหลังไอเดียมันคือแบบนี้เลยครับ ผมสอนหมอทีมไปหมอทีมคล้ายๆประมาณว่าถ้าวันไหนไม่ไลฟ์เนี่ยเงินเขาหายไป 200,000 เราจะหยุดไลฟ์ทำไมคือสื่อมันก็ฟรีมันไม่ต้องมีกล้องตัวละล้านเหมือนสมัยก่อนนะครับที่เป็นสถานีช่องไม่ต้องไปขอ airtime กับเขาไม่ต้องไปขอเวลาไม่ต้องไปจ่ายค่าโน่นค่านี่แต่ยังไม่รู้ว่าเงินกลับมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าคุณไลฟ์เป็นถ้าคุณขายของในไลฟ์เป็นคุณไม่ต้องไปผ่านคนกลางที่ไหนเลยคุณขายสินค้าของคุณเองนี่แหละคือข้อดีของการทำออนไลน์และให้คุณใช้หลักคิดนี้ ว่าถ้าวันไหนไม่ไลฟ์เงินหายหรือว่าคิดประมาณว่าถ้ามาไลฟ์หรือมาทำคลิป มันคือการ มาเขียนสระว่ายน้ำ มาเขียนโรงแรมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่โรงแรมที่ สมุยนะครับแล้วก็ เป็นแขกคนเดียวในโรงแรมช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่คือไลฟ์สไตล์ แล้วก็ผมก็สร้างมันขึ้นมาอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องพี่เพ้อฝันอ่ะคือหลายคนอาจจะชอบแบบนี้ก็คือว่าอยู่ริมทะเลไปที่ไหนก็ได้แล้วคุณดูผมอยู่โรงแรมนี้อยู่คนเดียวนึกสภาพเหมือนกับเป็นจักรพรรดิของโรมัน ที่มีเกาะของตัวเองคนเดียวแล้วปกครองโรมันจากเกาะคาพรีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มี ผมก็นึกแบบว่าเหมือนตัวเองเป็น จักรพรรดิโรมันเลยคือทั้งวิลล่านี้ของผมหมดเลย <laughs> แต่จริงๆไม่ได้ผมไม่ได้เจ้าของนะแต่ว่ามันเหมือนกับเพราะไม่มีใครมาพักเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด แล้วก็แต่เกาะสมุยนี่ไม่มีคนเลยโอเคแทบจะไม่มีคนเลยแล้วเราให้ดูทะเลนิดหน่อยนะครับให้ดูไลฟ์สไตล์ของผมหน่อยนึงนี่ก็จับกล้องเองเลย นี่สวยไหม แล้วก็นี่ มีลูกๆมาช่วยทำงานด้วย <laughs> มีลูกนี่ยืนอยู่ตรงนี้2คนนะครับทุกคน <laughs> เขาหลบกันใหญ่เลยนี่ <laughs> แต่จริงๆเนี่ย 2-3 คนนี้มาช่วยทำงานผมก็พาเขามาเที่ยวแล้วก็จ้างเขาทำงานด้วยนะครับ ชีวิตนี้ดีใช่ไหมทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับผมแนะนำให้ขายของออนไลน์นะครับผมชอบสอนเรื่องพวกนี้มากแล้วก็ช่วงนี้มาเจอตัวก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ผมแนะนำให้เรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะครับผมมีคอร์สหนึ่งที่ถ้าเกิดใครอยากจะ shortcut เริ่มเรื่องนี้เนี่ยให้เรียนคอร์สชื่อว่าขายของออนไลน์ชื่อนี้เลยขายของออนไลน์ให้ได้พรีเมียมหมายความว่าให้ได้ราคาพรีเมียมนะครับ ไปเรียนคอร์สนี้ตอนนี้ ปกติราคา 30,000 บาทถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับราคา 14,950 บาท 14950 นะครับราคานี้เวลาจำกัดนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจ ก็ CF เข้ามาเลยถ้าใครอยากจะ ทุกวัน ไลฟ์มันคือการผลิตเงิน ทุกไลฟ์มันคือการ เขียนสระว่ายน้ำทุกไลฟ์มันคือเขียนโรงแรมคุณอาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมก็ได้วันหนึ่งอ่ะช่วงนี้โรงแรม ลดราคากันเต็มเลย ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นเจ้าของที่ดิน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาริมทะเลซึ่งมันก็ไม่ใช่แปลกนะคนก็เป็นเจ้าของกันเยอะแยะช่วงนี้ก็มาลดราคากันเพียบเลยผมยังได้รับ offer จะข้อเสนอตลอดให้ไปซื้อที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ดินริมทะเลนะครับซึ่งผมก็กำลังดูอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากเขียนเรือยอชต์เขียนเรือยอชต์สักลำหนึ่งเริ่มขายของออนไลน์ นะครับอย่าทำอะไรพลาดอย่าไปมั่วเองเสียเวลาเอง ลงทุนกับการศึกษา 14,950 บาทนะครับสำหรับคอร์สนี้ราคานี้ ถึงแค่ อีก1อาทิตย์เท่านั้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้น เราเจอกันในคอร์สนะครับระวังมิจฉาชีพเพจที่แท้จริงของผมนะครับก่อนจ่ายตังค์ให้ใคร เพจที่แท้จริงของผมต้องมีคนตามเกิน 800,000 คนมีติ๊กถูก มีติ๊กสีฟ้า จาก Facebook หลังจากชื่อเพจนะครับโอเคผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ